เสร็จแล้วครับ เจ้าฟ้าหาทรัพย์ของเรา ตอนนี้ก็จัดสภาพใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ข้างหน้าครับใส่แม็กเรียบร้อย ข้างหลังครับ ดูครับ3 นิ้วสอดนะครับ ครับ รอดูไอตอนขนอีกทีว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ ไอตอนนี้ก็ รู้สึกว่าทรงสวยอยู่ครับ แหนบ ดูแหนบนะครับ แหนบก็ นี่ครับใส่เรียบร้อย พ่นสีใหม่เรียบร้อยนะครับ คนที่จะเข้าไปดูคลิปแรกก็จะเห็นนะครับแหนบขึ้นสนิมนี่ขัดพ่นสีใหม่เรียบร้อยแล้ว อย่างเท่ครับ ได้แม็กหน้ามาครับ หมดไปกลมหนึ่งครับแม็กหน้า <laughs> พี่น้องว่าแพงไหมครับหมดไปกลมหนึ่งได้แม็กมาคู่หนึ่ง เอาสตาร์ทฟังเสียงนะครับขอฟังเสียงหน่อย อ๋อว่าเสียงเป็นยังไง ฟังเสียงนะครับ ในท่อใหม่ด้วยครับแหมจัดเต็มสูบเลย โอ้ โห แจ๋ว แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ไม่ธรรมดาคันนี้ <laughs> พร้อมวิ่งสวนนะครับ
วัยรุ่นหลังสวน
อ๋อวัยรุ่นหลังสวน เบิ้ลสับตัดระเบิด <laughs> เสร็จแล้วครับ ใครที่ถามหาเจ้าฟ้าหาทรัพย์ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไอตอนขนดูว่ามันจะใช้งานได้จริงไหมครับ ว่า ครับดูทรงข้างหลังนะครับ ทรงข้างหลังก็จะประมาณนี้เลยครับ กระทะเราก็ทำสีใหม่เรียบร้อย ออกซิ่งเหมือนเดิมครับ
ล้างนิดนึง
เรือล้างนิดหนึ่งครับ เดี๋ยวเลย เสียงก็สั่นสะเทือนทุ่งเลยครับช่วง อ๋อ ไม่ธรรมดา ท่อออกหน้าเพลาครับ สงสัยตำรวจไม่จับแล้วครับ วิ่งทุ่งนา ท่อหน้าเพลา ครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ